Gracias. วิดีโอวิดีโอรับรองเคลื่อนไหวได้เข้าไปเลยเข้าไปเลยถ่ายวิดีโอไม่เป็นไรถ่ายวิดีโอไมไหนนะตรนหตรงนั้นแหละหนั้นเนี่ยต่อหน้าเลยพีอลืมมาทงมาโบกอ่ะโอเคโอเค่ายให้ผมดิถ่ยให้ผมเนี่ย I'm <laughs>